ดวงพุ่งดวงแรงดวงมาแบบจนฉุดไม่อยู่ เดือนกรกฎาคมนี้ คุณคือตัวตึงดวงปัง 5 ราศีนี้ โชคกำลังเปิด ดาวกำลังหนุน เงินกำลังพุ่ง พร้อมแล้วหรือยังครับ ไปดูซิว่าราศีของคุณติดอันดับหรือเปล่าสำหรับอันดับที่ 5 ครับต้องบอกเลยว่าดวงของคุณเลิศมากๆ ดาวประดับฟ้าดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมะเร็งที่หัวใจของคุณ เรียกว่าสวยทรหดนะครับเน้นโสดเน้นรวยนะครับมีสายเปย์ไม่ตุยแน่นอนสำหรับชาวราศีมิถุนครับพูดสั้นๆเลยครับช่วงนี้ครับเหนื่อยแต่เลิศอึดแต่รวย ดวงดีแซงโค้งแรงสำหรับชาวราศีกรกฎก็แหม่ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาคุณเนี่ยผ่านอุปสรรคและก็บททดสอบมาเยอะมากเลย แต่คราวดีของคุณครับช่วงนี้ดาวประจำราศีกำลังเคลื่อนไหว ดาวมหาจักรทับดวงของคุณ เรียกว่ารวยติดจรวดพุ่งเฮงปังครับสำหรับชาวราศีกันช่วงนี้ดาวพุธยกเรือนกัมมะอยู่ตำแหน่งจุดจอมฟ้า งานใหญ่เข้ามาชีวิตของคุณกำลังยกระดับแบบปุ๊บปั๊บฟ้าผ่าครับอันดับที่ 1 ได้แก่ชาวราศีพฤษภครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วยครับดาวศุกร์กำลังเป็นเกษตราธิบดีเสน่ห์จึงดึงดูดทรัพย์ความเมตตาความเอ็นดูของคุณจะทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่คาดฝันครับใครที่ติดอันดับก็รับพลังจากดวงดาวไปใครที่ยังไม่ติดก็อย่าน้อยใจไปครับดวงดีสร้างได้ถ้าใจมูเป็นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับหมอบอยเคลียร์ชัดครับ